Avatr 12 รถยนต์ไฟฟ้าที่น่าสนใจจาก changan ค่ายที่เตรียมทำตลาดในไทยออกจากสายการผลิตแล้ว เมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2023 ที่ผ่านมา Avatr 12 รถยนต์ไฟฟ้าซีดานรุ่นใหม่ล่าสุด ได้เปิดตัวจากสายการผลิตอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศจีน สำหรับแบรนด์ Avatr นั้นเป็นการร่วมมือของ 3 ยักษ์ใหญ่ในประเทศจีน changan ผู้นำด้านยานยนต์ไฟฟ้า CATL ยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ของโลก และหัวเว่ยเจ้าพ่อเทคโนโลยีและระบบปฏิบัติการชั้นนำของโลก โดยทั้ง 3 บริษัทมีการลงทุนร่วมกันไปแล้วกว่า 2,000 ล้านหยวน หรือประมาณ 9,900 ล้านบาท สำหรับ Avatr 12 ตัวรถถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าอัจฉริยะ CHN โดยการออกแบบภายนอกของรถนั้นมีความคล้ายคลึงกันกับ Avatr 11 SUV Crossover ไฟฟ้าที่ถูกเปิดตัวก่อนหน้านี้เมื่อปี 2021 สำหรับในรุ่น 12 นั้นทางค่ายได้วางตำแหน่งให้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าสปอร์ตซีดานที่มีความพรีเมียมมากขึ้น มาพร้อมกับตัวถังขนาดความยาว 5,020 มิลลิเมตร กว้าง 1,999 มิลลิเมตร สูง 1,450 มิลลิเมตร และระยะฐานล้อยาว 3,020 มิลลิเมตร ภาพรวมการออกแบบนั้นมาพร้อมตัวถังสไตล์แฟตแบ็ก ด้านหน้ามาพร้อมกับกระจังหน้าปิดทึบ ที่หากเห็นวิ่งบนท้องถนนก็แทบจะแยกไม่ออกว่าคันไหนคือ Avatr 11 หรือ 12 แต่หากสังเกตอย่างละเอียดจะเห็นถึงความแตกต่างในจุดของไฟหน้า และไฟ LED Daytime Running Light ด้านข้างของรถมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว หุ้มด้วยยาง 265/45 R20 และ 21 นิ้ว หุ้มด้วยยาง 265/40 R21 กระจกมองข้างของรถถูกแทนที่ด้วยกล้องความละเอียดสูง โดยใช้จอภายในตัวรถแสดงผลแทน ประตูรถเป็นแบบ frameless ไร้กรอบ เมื่อจับประตูเป็นแบบ pop-up ที่แนบซ่อนไปกับตัวถัง ส่วนท้ายรถมาพร้อมกับดีไซน์ความโค้งมนเป็นพิเศษ ไฟท้ายเส้นตรงยาว คั่นกลางด้วยโลโก้ของแบรนด์ ติดตั้งสปอยเลอร์แบบ Active ที่จะทำงานอัตโนมัติเมื่อเข้าเงื่อนไขการใช้ความเร็วของรถ ขยับเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร การออกแบบภายในนั้นเน้นไปที่ความสปอร์ตพรีเมียม โดดเด่นด้วยหน้าจอพาโนรามาดิสเพลย์ขนาด 35.4 นิ้ว ความละเอียด 4K พาดยาวตลอดแนวคอนโซลหน้า ประกบข้างซ้ายขวา ด้วยจอแสดงผลจากกล้องด้านข้างตัวรถ คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด 15.6 นิ้ว ที่มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Harmony OS 4.0 และระบบช่วยเหลือการขับขี่แบบอัจฉริยะระดับสูง ADS 2.0 ของหัวเว่ย ซึ่งรวมไปถึงหัวเว่ย Smart Driving Smart Cockpit ระบบเชื่อมต่ออัจฉริยะและระบบคลาวด์ ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ไลด้า 3 ตัว เรดาร์คลื่นสั้น 6 มิลลิเมตร เรดาร์อัลตราโซนิก 12 ตัว และกล้องรอบคันจำนวน 13 ตัว ประมวลผลผ่านระบบปฏิบัติการของหัวเว่ยทำให้ตัวรถมาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่ และการตรวจจับวัตถุที่แม่นยำไกลถึง 210 เมตร ส่วนออปชันอื่นๆของตัวรถประกอบไปด้วยลำโพง 27 ตำแหน่ง หลังคากระจกพาโนรามิกซันรูฟขนาดใหญ่ 2.57 ตารางเมตร และไฟสร้างบรรยากาศ 64 เฉดสี ในส่วนของขุมพลังขับเคลื่อนนั้น Avatr 12 มาพร้อมกับ 2 ทางเลือก คือรุ่น Single Motor Rear Wheel Drive มอเตอร์เดียวขนาด 313 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 370 นิวตันเมตร จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมเทอร์นารีของ CATL ความจุ 94.53 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 700 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC และรุ่น Dual Motor ขับเคลื่อน 4 ล้อ ด้วยกำลังมอเตอร์ด้านหลังขนาด 313 แรงม้า บวกกับมอเตอร์หน้าขนาด 261 แรงม้า ช่วยให้ตัวรถมีพละกำลังรวมที่ 569 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด 650 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ของ CATL ความจุเท่ากันที่ 94.53 กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะเดินทางได้ไกลสูงสุด 650 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC ก็ต้องมาติดตามกันต่อว่าหลังการเปิดตัวทำตลาดในไทยอย่างเป็นทางการของ changan แล้ว แบรนด์ Avatr จะถูกนำมาทำตลาดด้วยหรือไม่ ซึ่งเราอาจได้เห็นการโชว์ตัวในงาน Motor Expo ในช่วงสิ้นปีนี้ โดยเราจะมาอัปเดตให้ได้ทราบกันอีกครั้งหลังมีข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อนๆล่ะครับ หลังจากที่ได้เห็นทั้งการดีไซน์ของรถ รวมไปถึงสเปคและขุมพลังแบตเตอรี่แล้ว ด้วยระยะทางการวิ่งราว 700 กิโลเมตรต่อชาร์จ น่าสนใจหรือเปล่า หากเข้าทำตลาดในประเทศไทย คิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ